สวัสดีครับ วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ หลายคนอาจจะเคยดื่มมาเยอะแล้วแหละนะ ตัวนี้ก็คือ เบญจมาศสวนนะหรือดอกเก๊กฮวยนั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับ เก๊กฮวยมีหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ยาจีนนะครับ สมุนไพรไทยจะไม่ค่อย มีส่วนผสมของเก๊กฮวยมากมายนักนะครับ ยกเว้นเรานำไปจัด รวมอยู่ในตำรับนะครับ ใช้แต่งกลิ่นนะครับ แต่งกลิ่นสมุนไพรยาต้มนะฮะยาหม้อได้นะครับ ยาดองได้นะครับ นำไปเป็นส่วนผสมทำให้ตำรับยาหอมขึ้นนะครับ เรามาดูสรรพคุณแล้วก็รสทางยาของเก๊กฮวยกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นก่อนนะครับ เก๊กฮวยจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ ต้นเตี้ยๆนะเป็นไม้ดอก นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ แต่ว่ามีสรรพคุณทางยานะครับ กลุ่มเบญจมาศนะครับ จะมีดอกสีเหลืองแล้วก็ดอกสีขาวนะครับ ที่นิยมใช้ทำเป็นยานะ ที่เราเจอบ่อยก็จะเป็นดอกสีเหลืองแบบนี้นะ วิธีเก็บดอกเก๊กฮวยมาใช้ทำยาก็เด็ดเอาเฉพาะส่วนของดอกนะฮะ ดอกที่บานเต็มที่นะครับ นะนำไปตากให้แห้ง เก็บใส่ภาชนะหรือขวดโหลไว้นะครับ ชงเป็นชาเก๊กฮวยนะ ลักษณะดอกเก๊กฮวยแห้งนะครับ รสทางยาของเก๊กฮวย รสออกไปทางขมหวาน หรือบางที่ก็บอกว่ารสขมเผ็ดนะครับ นะ เก๊กฮวยจะมีกลิ่นเฉพาะนะครับ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะ ตัวนี้จะมีฤทธิ์ต่อ ตับนะครับ ช่วยระบายความร้อนจากตับออกได้ดีนะครับ นำไปชงแทรกอยู่ในยาแก้ไข้ก็น่าจะดีตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีออกรสไปทางขมแล้วก็หอม ช่วยลดความร้อนจากตับนะครับ รักษาโรคเกี่ยวกับตานะ ตาฝ้าฟางตามัวพวกนี้นะครับ ได้ดีนะ บางคนก็นำเก๊กฮวยสดเนี่ยไปตำแล้วก็พอกดวงตานะแก้อาการ เมื่อยล้าจากการมองจอคอมหรือการใช้สายตาเยอะๆนะครับ แก้อาการตาฝ้าฟางตามัวตาแดงพวกนี้นะครับ นะตำผสมกับเหล้า นำไปพอก อาการแก้อาการแสบร้อนจากงูสวัสด์ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะเพราะมีรสออกไปทางขมแก้พิษร้อนได้ หามาปลูกติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไว้ชงดื่มระบายความร้อนออกจากร่างกาย เด็ดเอาเฉพาะส่วนของดอกนะก้านไม่เอานะครับนำไปล้างแล้วก็ผึ่งร่ม ให้สะเด็ดน้ำ นำมาต้มแบบสดๆก็ได้ แบบนี้นะครับ หรือจะนำไปตาก นำมาชงเป็นชานะครับ วิธีต้มเก๊กฮวยก็ต้มไม่ยากนะครับ แต่ว่าเก๊กฮวยถ้าต้ม ธรรมดาเลยเนี่ยสีเขาจะไม่ค่อยเข้ม จะต้องใช้รวมเม็ดพุดนะครับ นะ เม็ดพุดหรือเม็ดกีจี้ นะออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ทำให้สีสวย หรือจะนำมาชงเป็นชาก็ได้นะครับ การต้มเก๊กฮวยนี่ต้อง ระวังเนาะ ไม่ใช่เอาใส่ลงไปแล้วก็ต้มเคี่ยวนะไม่ใช่นะครับมันจะขม ต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็นำเก๊กฮวย ใส่ลงก่อนจะปิดไฟนะครับใส่ปั๊บแล้วก็ให้ดอกเก๊กฮวยมันบานฟึบออกแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับเราไม่ต้องไปคนนะ ถ้าคนพวกเกสรเก๊กฮวยมันจะกระจายออกมามันจะขมนะครับ ก็กรองออกแล้วก็ จะผสมน้ำตาลสักเล็กน้อยก็ได้นะครับเติมใบเตยผสมน้ำตาลเล็กน้อยก็ได้ หรือไม่ผสมก็ได้นะครับดื่มเพื่อสุขภาพ เด็ดมา 2-3 ดอกแบบนี้ล้างให้สะอาด ใส่ลงไปในแก้วเติมน้ำร้อนใส่ใบเตยนิดนึงก็ดื่มเป็นชาได้นะครับ ช่วยดับความร้อนดับพิษร้อนในร่างกาย ตัวนี้สามารถจัดแทรกในชุดยาดองได้นะครับลงโหลดองยาทำให้เหล้าดองยาหอมน่ากินนะครับ ผมก็จัดอยู่ก็ใช้อยู่นะครับ เป็นกลิ่นเฉพาะ แต่อย่าใส่เยอะมันจะขมนะฮะ ใส่พอประมาณ เช่นต้มน้ำ3 ลิตรใช้เก๊กฮวยแห้งก็ประมาณ15 กรัมนะไม่เกิน20 กรัมก็พอแล้วนะครับ ถ้าเป็นดอกสดก็ใช้ประมาณ30 กรัมก็ได้ ปลูกเป็นไม้ประดับแถมมีประโยชน์ด้วยนะครับเก๊กฮวย หรือเบญจมาศสวน วันนี้ก็มาแนะนำให้รู้จักกับ ประโยชน์ของเก๊กฮวยเล็กๆน้อยๆนะครับพอใช้ทำยาได้ ใช้ดื่ม แก้พวก ไขมันในเส้นเลือดก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะสรรพคุณเยอะอยู่ครับ แต่ว่าไม่ค่อยเจอในยาไทยส่วนใหญ่จะอยู่ในยาจีนนะครับ ใครที่ชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ลองมาหาปลูกติดบ้านไว้นะครับ เอาไว้ดื่มเป็นชานะ ดูแลสุขภาพกันได้นะครับกับเก๊กฮวย หรือเบญจมาศสวนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ